อบมาดิ <laughs> 15,000เราก็มีหัวใจนะ อุ้ยทำไมต้องลาวด้วยทำไมต้องเอาประเทศเขามาเล่นด้วยอ่ะไปมารอบนี้ปึ๊บเดี๋ยวจะปักธงให้ดูเลย
I can swear, I can joke, I say.
สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมมีโปรโมชั่นเด็ดมาจาก AirPay นะครับบอกกันเลยนะครับว่าโปรโมชั่นนี้ดีและโหดกว่าที่เคยมีมานะครับทุกคนในปกติแล้วนะครับ35 บาทเราจะได้แค่100เพชรเองนะครับแต่เนี่ยวันนี้เว้ย AirPay เขาโคตรใจดีอ่ะทุกคนเขาให้ไปเลยนะครับ650 เพชรในราคา35 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดหรอก650 เพชรในราคา35 บาทเท่านั้นบอกกันเลยนะครับว่ามันมีจำนวนจำกัดนะเว้ย200 โค้ดเท่านั้นนะครับทุกคนบอกเลยต้องรีบนะโปรโมชั่นนี้เขามีถึงวันที่31 มกราคม 2564 นะครับใช้ได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android นะครับบอกเลยนะครับว่า AirPay เขาจะมีโปรโมชั่นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนนะครับให้ทุกคนนั้นไปดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะครับเติมเพชร Free Fire คุ้มเท่า AirPay บน Google Play นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นคลิกที่คำว่าคูปองนะครับแล้วก็คูปองของฉันนะครับส่วนในการกรอกโค้ดนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกรอกโค้ดนี้ไปเลยเนาะ KARUN แล้วก็ RUN แล้วก็ N อีกตัวนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราได้มาเนาะก่อนที่เราจะไปเติมเกมกันนะครับทุกคนอย่างแรกนะครับเราต้องมีตังในนี้ก่อนนะเว้ยวิธีการเติมเติมยังไงนะครับให้ทุกคนนั้นคลิกไปตรงที่คำว่า wallet นะครับวิธีการเติมของเขานะครับเขาจะมี2แบบคือจะผูกหมายบัญชีธนาคารหรือเติมตู้ต่างๆนะครับเช่นตู้บุญเติมเติมสบายเติมดีกระปุกและบิ๊กซีโลตัสแล้วก็เซนเพย์นะครับเดี๋ยวแนะนำให้เติม100 บาทก่อนนะครับทุกคนหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนนั้นเติมเกมตามปกติเลยนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเริ่มใช้งานนะครับให้ทุกคนนั้นกดเพิ่ม AirPay ก่อนเนาะ เนี่ยสำหรับใครนะครับที่ไม่เชื่อว่าเติมได้จริงเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการเติมให้ดูเลยนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมของผมนะครับ34 บาทแล้วก็อีก1 บาทนะครับรวมๆก็จะเป็น35 บาทเนาะทุกคนครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนยังสามารถรับเพิ่มอีก30 เพชรนะครับเพียงให้ทุกคนนั้นกดมาตรงที่คำว่าประกาศนะครับเลื่อนหาคำว่า AirPay แล้วให้ทุกคนนั้นคลิกเข้าไปเลยนะครับทุกคนก็จะเจอมาหน้าตาแบบนี้เนาะอย่างต่อไปนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนั้นคลิกตรงที่คำว่าลงทะเบียนที่นี่ก่อนกดรับโอเคพอเรากดแล้วใช่ปะทุกคนก็สามารถกดรับเพชรได้ฟรีๆอีก30 เพชรนะครับเพชรที่เรารับมานะครับมันก็จะอยู่ตรงกล่องจดหมายเนาะทุกคนเห็นไหมคุ้มมากๆคุ้มที่สุดเลย AirPay เนี่ยมีทั้งโปรคืนเงินโปรส่วนลดได้อย่างนะครับทุกคนเขาแถมเพชรให้อีกด้วยเว้ยบอกเลยนะทุกคนการเติมเกมครั้งนี้ผมประหยัดเงินไปมากเดือนหนึ่งผมสามารถประหยัดเงินไปได้ 200-300 บาทเลยแหละสำหรับใครนะครับทุกคนที่ยังไม่มี AirPay นะครับต้องรีบแล้วแหละสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เปลี่ยนมาเติมเกมกับ AirPay นะครับต้องรีบมาแล้วแหละบอกเลยคุ้ม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการันเช่นเคยอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาไปปั่นคนในฟรีสไตล์นะครับเราจะไปบอกเขาว่า 15,000ก็มีหัวใจนะบอกกันเลยนะครับว่ารหัสที่ใส่ชุด ASUS อยู่นี้ซื้อมาประมาณ 15,000นะครับแค่เสื้อนะทุกคนก็ 15,000แล้วอ่ะ มันไม่ใช่รหัสผมนะจะเป็นยังไงนะครับผมจะไปพิมพ์ในนั้นนะครับว่าจะมีใครจะด่าผมว่า499หรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปก็อย่าลืมที่กดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณมากนะครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยเนาะโอเคทุกคนงั้นเราไปเจอกันในโซนเลยดีกว่าโอเคไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูรอบแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนปั่นผู้สาวดีกว่าสวัสดีครับนี่เขาจะตอบเราหรือเปล่าเนาะ 15,000ก็มีหัวใจ <laughs> เราจะโดนด่า499มาเนี่ยก็มาดูนะครับว่าเขาจะตอบกลับมาว่าไงจะตอบหรือเปล่า เฮ้ย 15,000ก็มีหัวใจนะ <laughs> ครับอุ๊ยชื่ออะไรหรอในใจคงคิดว่าเราแบบเป็นคนขี้โม้หรอมั้ง เอาคนนี้ดีกว่า 15,000ก็มีหัวใจ ล่าสุดเขาเงียบไปแล้วอ่ะทุกคนคนแถวนี้ไม่คุยกับเราอ่ะทุกคน <laughs> เสียใจว่ะโอ้ยพากันออกหมดเลย โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูรอบ2นะครับว่าจะมีใครให้เราปั่นหรือเปล่าขอเป็นแต่งตัวดูแบบนักเลงอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวละโอ้ยหัดอยู่นิ่งๆบ้างดิเฮ้ย 15,000ก็มีหัวใจนะจะโดนด่า499วะเนี่ยด่าวะดิด่าวะดิจะได้มีคลิปลง <laughs> รู้สึกว่าตัวเองแบบรู้สึกเชี่ยวมากหากคำหยาบก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเคนะครับทุกคนเราก็มาดูรอบนี้นะ 15,000จะมีหัวใจจะมีคนด่าเราหรือเปล่า <laughs> หาปั่นหาแกล้งคนด้วยดิ 15,000ก็มีหัวใจนะเราจะไม่ย่อใส่ใครแล้วนะทุกคน 15,000ก็มีหัวใจเฮ้ยอะไรวะ 15,000ก็มีหัวใจนะอีกรอบมาดิ <laughs> 15,000เราก็มีหัวใจนะ เฮ้ยทำไมต้องลาวด้วยต้องเอาประเทศเขามาเล่นด้วยอ่ะไปมารอบนี้ปึ๊บเดี๋ยวจะปักธงให้ดูเลย มา <laughs> โอ้ยเด็กน้อย <laughs> ตบกระบาลหน้าให้ <laughs> คิ้วคิ้ว เต้นท่าไก่ให้ด้วยมาดิ <laughs> ด่าผมได้นะอย่าเอาประเทศเขามาเล่นนะขอร้องไก่กุ๊กกุ๊ก <laughs> ด่าตัวเองทำไมขอเจ็บๆได้ปะ นะก็มาคือจริงๆนะคือแบบไม่รู้ดิคำด่าพวกนี้คือมันชินจนหมดละโอ้ยเด็กน้อย <laughs> อันนี้ก็ปาดคอไม่หยุด <laughs> เกียวเกียว goodbye โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับหากผมทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยด้วยเนาะคือเอาจริงๆนะด่าผมได้นะแต่ขอด่าเป็นอย่างอื่นได้ไหมอันนี้ผมขอละโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับคือเอาจริงๆฉากเมื่อกี้ที่ผมโดนด่าว่าอย่าลาวใช่ปะคือเอาจริงๆด่าคำอื่นผมจะไม่โกรธไม่แค้นเลยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน